หุยถ้าทำไม่ทันนี่หมดแล้วนะหน้าร้านเร็วๆเร็วๆ <chuckles> 20จ้าเลือกเลยค่ะลูกค้า
ใช่ ทำไม่ทันนะ
กุ้งโปะโอ้ย ให้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เขาไม่เอาผักไม่ใส่ผักนะ
ไม่เอาผักไม่ใส่ผักนะคุณผู้ชมพ่อค้าใส่แบบนี้เลยค่ะ20 บาทค่ะ ขายได้วันละประมาณกี่กล่อง
ถ้าอย่างวันเนี้ย200
200เหรอโอ้ กุ้ง4ตัวนะคุณผู้ชม20ตัวเองเอาจริงๆไอเดียนี้ตัวเองได้มาจากไหน
ในเน็ตนะ
อืม
ที่เห็นเขาขายกันก็เลยมาคิด
อืม
สูตรน้ำยำขึ้น
อ๋อ
ก็คิดมาสูตรน้ำยำคิดมาเป็นปีนะ
จ้ะ โอ้คิดมาเป็นปีแล้ว
ใช่ เมื่อก่อนทำงานประจำ
จ้ะเมื่อก่อนทำงานประจำ
แล้วก็เลิกมา เลิกขายมาได้2 เดือน
จ้ะ อืม นะคะ อืม แซ่บมากค่ะ ดูสิพริก อร่อยมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดคลองถมอ่างทองค่ะเดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านยำที่ถูกมากๆนะคะ20 บาทนะคุณผู้ชมเป็นร้านของคุณโจนะคะนี่ยำ20 บาทนะคะไอเดียดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะไปค่ะ ยำ20 บาทนะคะ
ได้ถามได้นะครับ
ทุกอย่าง20ค่ะ20 บาทนะคุณผู้ชมมีกุ้งด้วยนะ มีกุ้งมีมาม่าค่ะโห นี่เดี๋ยวตักให้ดูกล่องนี้ เป็นกุ้งค่ะนี่นะคะ20 บาทค่ะ โอ้โหน่าทานมาก นะคะมีสุกมีดิบค่ะ
สุกเนาะ เลือก
ดิบก็มีค่ะนี่ พ่อค้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ค้าด้วยนะค่ะ ยำ20 บาท20 บาททุกเมนูจริงๆใช่ไหมตัวเอง
20 บาททุกเมนูเลยครับผม
อ๋อจริงๆค่ะคุณผู้ชม เจงเริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ถ้าของผมจะมาลงวันพฤหัส
จ้า
บ่าย 2
วันเดียวเหรอคะวันจันทร์มาไหม
วันจันทร์ไม่ได้มาครับใช
วันจันทร์ไม่ได้มาคุณผู้ช่มโอเคนะคะถึงประมาณ2 ทุ่มอยู่ไหมอะยังอยู่ปะ หมดก่อนไหมอะ
น่าจะหมด
หมดก่อน
แล้วแต่บางวันนะ
นะคะตักว่าทุ่มเดียวก็พอ
ใช่
บางทีของก็หมดก่อน
บางทีของหมดก่อนนะประมาณนี้
บางทีของหมดก่อนเนาะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องเคียงนะคะ มีใส่ข้าวโพดให้ด้วยนะคุณผู้ชม
ครับผมข้าวโพดหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบค่ะ ตัว signature ขายดีน่าจะเป็นกุ้งแน่เลยอ่ะ
กุ้งปลาหมึก
กุ้งปลาหมึก
ใช่
แล้วก่อนได้นะคะยำ20 บาททุกกล่องจ้า
20 บาทค่ะพี่ทุกอย่างเลยค่ะ
ซื้อประจำ
นี่ค่ะ 20 บาทค่ะ
แต่แม่ค้าก็ยังเรียกเหมือนเดิม
โหนี่ค่ะล้นกล่องแบบนี้เลย น้ำยำจะเป็นสูตรแบบไหนคะตัวเอง
<laughs> มี
ปลาร้า
ปลาร้ากับไม่ปลาร้าสองสูตรจะมีสองสูตร
จ้ะ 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 สองสูตรนะคะ อร่อยที่สุดใช่ไหมพี่แสดงว่าซื้อประจำ
<laughs>
ใช่ไหมวันนี้โหดูดิสามชุดสี่ชุดนะคะคุณผู้ชม3ชุดนี่ได้หลายยำเลยเนาะพี่เนาะโอ้ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> อืม ตัวเองเอาจริงๆไอเดียนี้ตัวเองได้มาจากไหน เอาแบบจริงๆเลยอ่ะเนี่ยคิดได้ยังไงทำไมถึงแบบเอามาขายเป็นแบบกล่องเป็นยังไง
ก็ในเน็ตนะ
อืม
ที่เห็นเขาขายกันก็เลยมาคิด
อืม
สูตรน้ำยำขึ้น
อ๋อ
ก็คิดมาสูตรน้ำยำคิดมาเป็นปีนะ
จ้ะ โอ้คิดมาเป็นปีแล้ว
ใช่ เมื่อก่อนทำงานประจำ
จ้ะเมื่อก่อนทำงานประจำ
แล้วก็เลิกมา เลิกขายมาได้2 เดือน
จ้ะ
จ้ะ
อันนี้ขายได้2 เดือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ 2 เดือน
โอ้ อืมกระแสตอบรับตัวเองว่าเป็นไงบ้างคะกับเมนูเนี้ยดีไหม
โอเคเลย
โอเคเนาะเพราะว่าถูก20
ครับผม
บาทนะคะคุณผู้ชมได้กินยำแล้วอะ
ใช่
อืม
ซื้อง่ายฮะ
ค่ะซื้อง่ายด้วย
20 บาท
ค่ะ
น้ำยำใส่ปลาร้าไหมครับผม
น้ำยำมีแบบปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านะคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วสูตรปลาร้าสูตรอะไรนี่ตัวเองคิดค้นเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โหเก่งมากนะคะ ตอนแรกนี่ดูใน YouTube หรือดูในเพจอะไรตัวเอง เนี่ยไอเดียเนี่ย
TikTok TikTok
TikTok ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็เลยลองมาทำดูค่ะ นี่นะคะน้ำยำ อันนี้สูตรอะไรตัวเอง
สูตรไม่ปลาร้าจ้ะ
ไม่ปลาร้าอุ๊ยหอมมากเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ปลาร้า
อันนี้จะเป็นสูตรปลาร้าจ้ะ
อืม น่าทานมากค่ะ
น้ำยำใส่ปลาร้าไหมครับ
ปลาร้าขายดีค่ะน้ำปลาร้า เป็น signature นะคุณผู้ชม น้ำยำสูตรน้ำปลาร้าค่ะ เขาจะมีแบบแยกให้เลยค่ะ
60 บาทครับผม ทอน40 บาทขอบคุณมากครับ
กุ้งนี่ค่ะคุณผู้ชม ใส่น้ำแข็งมาอย่างดีเลย
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ตัวใหญ่ๆใสๆเลยค่ะ
แล้วก่อนได้นะจ๊ะ
ค่ะนี่นะคะ กุ้งดิบ
ยำกล่องละ20ทุกกล่องนะ
เป็นกุ้งสดนะคะนี่
เลือกเลยจ้าอะไรดีจ้า
20จ้าเลือกเลยค่ะลูกค้า เจงโชว์หน่อย ไปแล้วไม่ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
มีปลาหมึกมีกุ้ง
140นะคะ เลือกเลยจ้า20 บาททุกกล่องเลยจ้า
20 บาทในกุ้ง4ตัวเลยนะคะ นะคะคนละ2กล่องคนละ3กล่อง4กล่องค่ะ หุยถ้าทำไม่ทันนี่หมดแล้วนะหน้าร้านเร็วๆเร็วๆ
ใช่ ทำไม่ทันนะ
<laughs> คุณผู้ชมนี่ขายดีมากเลยนะคะพ่อค้าถ้าจริงๆเนี่ยทำไม่ทันนะตังว่าคือทำไม่ทันเลยจริงๆนี่
อันนี้เอาเก็บ เอายำมาม่าไม่เอาผัก3กล่อง
อันนี้เป็นกุ้งสุกค่ะ
มาม่าหมูสับเนาะ มาม่าหมูสับ โอ้โห มาม่าได้กล่องเดียวอ่ะ
ยื่นด้านนู้นได้นะลูก
พี่เอากี่กล่องอ่ะ
มี ยำไอ้ปลาร้ากับไม่ปลาร้าลูก
ได้กล่องเดียว
แต่ของพี่ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวเรา
กุ้งโอ้ย ให้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เขาไม่เอาผักไม่ใส่ผักนะ
ไม่เอาผักไม่ใส่ผักนะคุณผู้ชมพ่อค้าใส่แบบนี้เลยค่ะ20 บาทค่ะ
นี่
ขายดีมาก20 บาทกุ้ง4ตัวเลยค่ะ
น้ำยำใส่ปลาร้า
โอ้โหตะลึงไม่รู้จะตะลึงอะไรก่อนนะคุณผู้ชม ตะลึงทั้งแบบใช้แบบวัตถุดิบดีนะคะแล้วก็โอ้โหให้เยอะด้วยค่ะ เป็นกุ้งสดใช่ไหมตัวเองไม่ได้แช่น้ำปลาเนาะ
กุ้งสดใช่ครับ
จ้า นี่ค่ะ พ่อค้าแล้วนอกจากที่นี่ไปซื้อได้ที่ไหนอีก
ก็จะมีตลาดป่าโมกฝั่งเสียโสพล
จ้ะ
ที่มีหลังคาจะมีวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์
วัน จ้ะ
ใช่ครับ
โอ้
3 วัน
ตรงนั้นเราเคยผ่านแต่เรายังไม่เคยเข้าไปนะคุณผู้ชมวันนั้นเราไปผักไห่จำได้เลย
อ่าวันอาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อย
วันอาทิตย์เป็นนัดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ที่นี่2 วันเอ้ยวันเดียวแค่นี้ใช่ไหมคะ
ที่นี่วันเดียวป่าโมก
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ลงนู่นเลย ลำสัก
ไม่รู้จักอ่ะ
ติดสุพรรณ
โอ้
ใช่ใช่
ที่สุพรรณค่ะ
จะเป็นตลาดนัดชาวบ้านชาวบ้านอย่างเงี้ยแต่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน
จ้ะ อื
ที่นั่นก็ขายดี
ม วันอะไรคะ
วันพุธกับวันเสาร์
พุธกับเสาร์
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียว
หยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง โหนี่ วัตถุดิบเขาดีจริงค่ะคุณผู้ชมราคา 20
ข้าวโพดอย่างดี
สดมากค่ะ โอ้โหฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำปลาร้านัวๆนะคะ ตักเอากุ้งมาแล้วก็แมงกะพรุนค่ะ อืม โอ้โห น้ำลายไหลกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ก็อันนี้ไม่ปลาร้าเนาะ
แล้วก่อนเลยครับสวัสดีครับมาคนเดียวเหรอวันนี้
ยุบไปซื้อของอื่นไง
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
โอเคค่ะ20ค่ะอันนี้เป็นแบบกุ้งสุกนะคะ พ่อค้าขอเบอร์หน่อยเผื่อ FC แบบสนใจนะคะจ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
0620055318ครับ
โอเคคุณโจ
คุณโจครับผม
โอเคค่ะเลือกเลยค่ะ20 บาทจ้า เดี๋ยวตักขึ้นเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะคุณผู้ชมถ้าสอบถามแบบว่าขายที่ไหนขายไหมอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ใครที่แบบสนใจนะลองโทรมาสอบถามพี่เขาดู
พอดีลืมเอาใบสแกน
20 บาทขายถูกมากนะคะ ตัวเองเคยนับกล่องไหมวันหนึ่ง
กล่องเหรอ
ใช่เนี่ยขายได้วันละประมาณกี่กล่อง
ถ้าอย่างวันนี้200
200หรอโห เยอะนะคุณผู้ชม200 กล่องเลย
เพราะว่าของส่งคนจะเยอะ
จ้า นี่เป็นกุ้งนะคะ นี่สวยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะ กุ้ง4ตัวนะคุณผู้ชม20
ฝากร้านหน่อยนะครับยำ20 บาทชื่อโจ ร้านยำ 20นะครับ
ค่ะ ครับ
มีวันถ้าอย่างในอ่างทองก็มีของถมที่นี่วันพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นอังคาร
ค่ะ
ศุกร์อาทิตย์จะเป็นที่ป่าโมกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อค้ามากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณแม่ค้าด้วยนะค่ะขอบคุณค่ะ มาค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะแบบนี้เลยแมงกะพรุนค่ะ20 บาทราดให้แบบ ฉ่ำๆเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องมาลองกันนะ นี่วันนี้คือแบบตากล้องไม่มานะคุณผู้ชมตากล้องท้องเสียนะคะเราต้องมาคนเดียวค่ะนี่
จี๊ด
แซ่บดู น้ำจิ้มคือแซ่บเลยค่ะคุณผู้ชม เผ็ดนำเปรี้ยวตาม หวานหน่อยๆกลมกล่อมมากจริงแมงกะพรุนราคาแพงอยู่นะคุณผู้ชมนี่นะ แซ่บมากค่ะเดี๋ยวเราลองคุณผู้ชมอันนี้เป็นกุ้งค่ะ อันนี้กุ้งสุก น้ำยำจะคือจะเผ็ดแซ่บไปเลยค่ะคุณผู้ชม ดูสิพริก อร่อยมาก เอาจริงๆนะรสน้ำยำเขาแบบมันนัวด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าใส่ปลาร้าเนาะ อร่อยดีมากอร่อยเด็ดมากค่ะ20 บาท ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่ตลาดนัดคลองถมอ่างทองค่ะก็มาอุดหนุนกันได้นะคะทุกวันจากอยู่ทุกวันพฤหัสค่ะวันเดียวนะคะยำ20 บาทนะคะขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ